ก็ยังไงก็ฝากลัดฟ้าล่าฝันด้วยนะคะ ตอนที่ สาม นะคะ อี พี สาม นะทุกคนต้องกลับไปดูนะคะ แล้วก็ดูย้อนหลังทันใน Netflix ด้วยนะคะ ก็อยากจะบอกว่าเรื่องนี้พวกเราทุกคนตั้งใจกันมากจริงๆนะคะ คือผ่าน ผ่านความกดดันผ่านอุปสรรคมาเยอะมากมายกันจริง ๆ แล้ว ที่ยืนอยู่ตรงนี้กันทั้งหมดคือไม่มีใครทิ้งกันเลย จริงๆเราต้องขอบคุณเพื่อนๆด้วยที่แบบสู้กันมาขนาดนี้นะคะ แล้วก็ เราก็อยากจะมีคอนเสิร์ตกันนะคะ ทุกคนก็ได้โปรดเอ็นดูพวกเราด้วยนะคะ
เออ
ครับผม
ทั้งหมดทั้งมวลมันจะเกิดขึ้นได้ครับ ถ้าเกิดพวกคุณเนี่ยเข้าไปดู Across the Sky กันเยอะๆ
ใช่
เรตติ้งปังๆ
จริงๆค่ะว่าเราจะแบบตั้งใจฝึกซ้อมทุกอย่างเลยจริง ๆ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ นะยังไงผมขออนุญาตฝากนะครับน้องๆทั้ง สิบเก้า คนที่ยืนอยู่ตรงนี้นะฮะเซตนักแสดงครับจาก Across the Sky ลัดฟ้าล่าฝันครับ ติดตามได้ครับวันนี้ อี พี สาม แล้วนะครับ ดูได้ผ่านทางหน้าจอช่องวัน สามสิบเอ็ด ทุกวันเสาร์เวลา สองทุ่มสิบห้า นาที แล้วก็สามารถดูสดได้ผ่านแอปพลิเคชัน วันดี สองทุ่มสิบห้า เปิดแอป วันดี ได้เลยนะลูก สามารถดูได้หรือจะดูย้อนหลังก็ได้ผ่าน Netflix นะครับ ก็ทุกช่องทางติดตามด้วยแล้วกัน เดี๋ยววันนี้เราจะปิดท้ายกันด้วยโชว์ เพราะว่าวันนี้เรามี The Dreamer เยอะมาก มารวมตัวกันอยู่ที่นี่ทุกคนมีฝันอยู่แล้ว เราจะลาไปกับเพลงที่เราเปิดตัวกันมาอ่า The Dreamer ทุกคนเตรียมตัว standby ได้เลยนะลูก มาเลยนะครับ